สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเซลเพชรฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว Everest Wildtrak คันนี้นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของตัว Everest Wildtrak คันนี้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย <coughs> อย่างแรกนะครับก็จะเป็นไฟแบบ Matrix LED นะครับ ไฟแบบ Matrix LED ดียังไง เวลาที่คุณลูกค้านะครับเลี้ยวรถ เข้าซอยหรือว่าเลี้ยวรถไปทางไหนนะครับ ไอตัวไฟ Matrix LED นะครับเขาจะเลี้ยวตามของพวงมาลัยที่คุณลูกค้าขับไปด้วย ประโยชน์ของเขาก็คือ สามารถปรับทิศทางตามพวงมาลัยของลูกค้าได้ เพื่อความแม่นยำในการเข้าซอยหรือว่าแม่นยำในการ เลี้ยวนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอักษรไอกริก ที่เขียนว่า Wildtrak นะครับผม ก็สามารถทำให้ ตัวถังของ รถหรือว่าฝากระโปรงรถนะครับ มีความโดดเด่นมากขึ้น เขาจะมีคำว่า Wildtrak เลยนะครับ เป็นตัวชื่อรุ่นของเขาเลย นะครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอักษรไอกริกข้างๆตัวรถนะครับ ที่จะอยู่ตรง ที่เปิดประตู คนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ อันนี้ก็เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเหมือนกันนะครับผม แบบนี้เลย <coughs> ต่อไปนะครับจะเป็น หลังคาแบบ พาโนรามิกนะครับ ที่สามารถ เปิดปิดได้โดย ไฟฟ้านะครับผม มีรีโมทคอนโทรลให้อยู่ตรง ไฟหน้าไฟ ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ อยู่ข้างบน เนาะ สามารถฝามีอยู่2ชั้นนะครับ จะมีชั้นกระจกแล้วก็ชั้นตัวของด้านในรถนะครับ สามารถที่จะทำให้คุณลูกค้าที่ อยากให้ลมเข้าเยอะๆนะครับ สามารถเปิดได้แล้วก็สามารถ มองมุมรอบๆได้โดยที่เราไม่ต้องออกนอกตัวรถนะครับ ใครที่ชอบแบบสายออฟโรดที่เข้าป่าเข้าอะไรพวกนี้น่าจะชอบนะครับผม ไปแล้วเปลี่ยนช็อตแล้ว ต่อไปนะครับจะเป็นราวหลังคาที่เราเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ เผื่อเวลาที่คุณลูกค้าอยากจะใส่แหลกหลังคาเพิ่ม เพื่อที่จะบรรทุกของ ให้มันเยอะขึ้นนะครับ ก็สามารถ ไปใส่ได้เลยโดยที่ เราไม่ต้องใส่แหลกหลังคาแบบ เจาะตัว หลังคารถนะครับ ก็สามารถที่จะเกาะกับตัวราวหลังคานี้ได้เลย นะครับผมประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ที่เราสามารถ กด ปุ่มรีโมทตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีอยู่ตรงใต้รถเนาะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกดแบบนี้ได้เลย แล้วเขาก็จะเปิดให้แบบ ไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ข้อดีของมันนะครับ ก็คือเราไม่ต้องที่จะ ยก โดยใช้กำลังตัวเองนะครับ สามารถที่จะกดปุ่ม เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็ลดแรงที่เรากระทำกับตัวฝารถด้วยนะครับเวลาที่เราจะกดปิดก็แค่กดตรงนี้นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น เบาะหลัง เบาะแถวที่3ไฟฟ้านะครับ เราสามารถพับเก็บได้โดยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ก็พับเก็บเลย อย่างนี้นะครับ ข้อดีของมันนะครับ มันก็จะดีกว่าตัว พับมือนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้แรงในการที่จะดึงขึ้นมา หรือว่า ใช้แรงในการที่จะ พับเก็บเขานะครับ เพื่อลดแรงของเราด้วยนะครับผมผู้หญิงก็สามารถที่จะใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องเสียกำลังเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นคร่าวๆของเจ้าตัว Everest Wildtrak คันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,942,000 บาทนะครับ หากท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อช่องทางที่ผมจะแปะไว้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อีกแล้ว